พรก.ปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์มีผลบังคับใช้แล้วนะครับผู้เสียหายที่ถูกหลอกโอนเงินสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ให้อายัดบัญชีปลายทางได้แล้วครับ พระราชกำหนดปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ประกาศลงราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้นะครับด้านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้กล่าวภายหลังการประชุมร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยและตำรวจไซเบอร์ปปง.และกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ร่วมประชุมด้วยนะครับ โดยบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ช่วยปลดล็อกข้อจำกัดที่เคยเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือคนที่ถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินครับ
ผู้เสียหายสามารถขอให้ธนาคารอายัดบัญชีปลายทางได้ทันทีนาน 72 ชั่วโมง และเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจได้ทุกท้องที่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะตำรวจก็จะประสานไปยังผู้เกี่ยวข้อง ตรวจสอบว่าเป็นความเสียหายจริง หรือเป็นการกลั่นแกล้ง หรือเป็นการหวังผลในทางทุจริตภายใน 72 ชั่วโมง ก่อนจะตัดสินใจดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ครับจะเสนอนายกตั้งคณะกรรมการและอนุกรรมการที่มีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสัปดาห์หน้าเพื่อประสานการทำงานตรวจสอบธุรกรรมต้องสงสัยก่อนเกิดเหตุเพื่อสกัดกั้นและลดความเสียหายนะครับนอกจากนี้ก็ยังเตือนผู้รับจ้างเปิดบัญชีม้าขายซิมผีให้เร่งแจ้งปิดบัญชีม้าก่อนจะถูกดำเนินคดีอาญาด้วย
การเปิดบัญชีม้า การโฆษณา การชักชวน การดำเนินการที่ทำให้เกิดบัญชีม้า และเป็นเครื่องมือในการกลไกในการโอนเงินไปยังมิจฉาชีพเนี่ยนะครับเป็นความผิดอาญาในตัวเองแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้ามีบัญชีม้านะครับถ้ามีการโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยท่านมีความผิดทางอาญานะครับถ้าไม่ไปรีบดำเนินการสกัดยับยั้งด้วยตัวเองเนี่ยแล้วเราตรวจพบเนี่ยนะครับทางตำรวจก็จะดำเนินการได้ทันทีอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องรอให้มีการหลอกลวงนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้น
ตำรวจวิเคราะห์ว่าตราบใดที่ยังมีบัญชีม้าเนี่ยค่ะการถูกหลอกให้โอนเงินมันไม่จบนะคะพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่าตอนนี้ตำรวจมีบัญชีต้องสงสัยว่าอาจจะเป็นบัญชีม้าไม่น้อยกว่า 30,000 บัญชีรวมทั้งเจอหมายเลขโทรศัพท์ที่อาจจะเป็นซิมผีที่ใช้ในการหลอกลวงเหยื่อด้วยโดยตำรวจก็สามารถใช้อำนาจตามพรกฉบับนี้ในการอายัดบัญชีได้ทันทีโดยไม่ต้องรอการพิสูจน์เหมือนกับเมื่อก่อนนี้ค่ะ
ขณะที่นายพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยบอกว่าสมาคมกำลังพัฒนาระบบกลางนะครับในการอายัดและตรวจสอบธุรกรรมต้องสงสัยแบบอัตโนมัติซึ่งยังทำไม่เสร็จ ตอนนี้ธนาคารเลยเปิดหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนชั่วคราวไว้ก่อนครับขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกชุดมาตรการสนับสนุนป้องกันภัยไซเบอร์ทางการเงินโดยสถาบันทางการเงินทุกแห่งต้องปรับระบบเพิ่มความเข้มข้นในการยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีและกำหนดให้อุปกรณ์สำหรับทำธุรกรรมการเงินออนไลน์บัญชีละ1อุปกรณ์เท่านั้นคาดว่ามาตรการทั้งหมดจะช่วยลดความเสียหายจากมิจฉาชีพครับมีรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพบว่าตลอด1ปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายมากกว่า 210,000 รายคิดเป็นเงินประมาณ 31,000 ล้านบาทครับ